มีอะไรอัพอ่ะ
One enemy remaining.
มันลุกมันลุก
Revealing area. Neutral.
One enemy remaining.
เอ้ลืมลืมลืม
เอ้ยลืมจริงลืมจริง
Don't miss me.
Silence.
ไม่น่าโดดเลือดกูเข้าละ
There's that.
One enemy remaining. Spike down A.
Chamber Chamber ระวัง Chamber เลิก Chamber มันโผล่ A ไปอ่ะ
Deploying drone.
เมื่อไหร่ไอ้แฟนละไอ้ Chamber อยู่นี่แล้วไม่มีเลิกไม่มีเลิกไม่มีเลิก
site สาม back site หนึ่ง back site
Spike planted.
อ่าฮะ back site หนึ่งจริง back site หนึ่งจริง
จุดจุดวาง
Enemy spotted. C.
Hitting the brakes.
One enemy remaining.
ยังไง
ค่ะนะ
Revealing
เฮ้ยโอ้
Spike down A.
อุ้ยสองสอง
เก๋ขอโทษกูยังสแกนฟิลสแกนฟิล
One enemy remaining.
หน้าช็อตบ้ายัง
It is done.
อยากฉีดยาก็น่าจะบอกเพิ่มอีกสามสี่ร้อยอีก
โอ้สองตัว
ต้องบีเหรอ
Spike planted.
Defeated. My ult is ready.
Too slow. My ultimate
มาจริงมาจริงเขตเขต
Gone.
Spike down A.
Shut down. Revealing area.
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
One enemy remaining. Last player standing.
อันเดอร์ again ขึ้นน้ำ
Shut down.
กูโดนไป
Spike down A.
ผม
เทสอยู่นี่แชมเบอร์อยู่นี่สองตัวละสองตัวละ
One enemy remaining.
เจ็บสองนั่นน่ะเขามาเว้ย
เฮ้ยข้างใน site หนึ่งเออไม่อยู่ใน site ข้างนอกสาม
สองข้างนอกสองข้างนอก
สาม
หน่อยหน่อยผมไม่
Last player standing.
ข้างนอกสองเจ็บ
Revealing area.
แปด
Doing a thing.
Found them.
มันวิ่งหาอยู่ตัวไปแล้ว
Reloading.
ล็อกให้หน่อย
ไม่แถบอยู่กับ
Reloading.
Spike planted.
นั่นน่ะมึงหลังแพงมา
อ่า
กูดูกูดู
สองตัวทั้งสองทั้งสอง
อ้าวมึงไม่โดนหรอว่าหน้ามึงอยู่อย่างนั้นอะ
เฮ้ยหลังมาเลยหลังมาเลย
เอ้ยเฮีย ขนาดลืมเลย
แทงแทงทางซีลองมาสองนะแทงทางซีลองมาสองเฮ้ย
สองสองสองเลยสองเลยด้วยกัน
One enemy remaining.
เฮ้ย
เออกูอยากพุ่งเขาแบบฟวดฟวดแบบเพื่อน
ได้เฟิร์ดเฟิร์ดเลยเด้อมามา
เออสแกนไหนแน่
Decoy. Scanning ahead. Time to jump.
Gonna fall back here.
Shock dart.
มาได้ไหนมีอะไรอัพอ่ะ
Last player standing.
Nowhere to run!
โอ้ยโดนกู
ลงยังอ่ะอุ้ย
My ultimate
นั่นน่ะ
One enemy remaining. Last player standing.
มีวาร์ปหลอกกัน
มันลุกมันลุก
ไม่ทันไม่ทันเออทันว่ะไอ้เหี้ย
ทัน
เออ
On target.
บีบีดันบีดันมาถึงตรงนี้แล้วระวังโดดขึ้นหน้าต่าง
Neutralized.
แล้วก็หน้าบีเอ้ยก็บนบนของบี
เขาตีป่ะล่ะ
Three gone.
เออมันอยู่ไหนอะ
โอเมนอยู่บี
เป็นยูบียูบี
อ่าไอ้แค่
Slow down. One enemy remaining.
Scanning ahead.
ป่วยเนี่ย
สะดุ้งสะดุ้ง
There they are.
สะดุ้งมันไม่ต้องติเอ้ยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตัว
ใช่
Be right back.
Cutting through.
อีกตัว
อุ้ยเพื่อนน้องมันเนี่ย
My ult is ready.
Spike planted.
โอ้ยเอ้าไม่โหยยิง
back site สอง
เหี้ยแม่งกวนตีนกูสองตัวเลยสองตัวเลย
One enemy remaining.
Revealing area.
ระวังหน้าต่าง
Clean.
ตรงตัวนะ
Deploying drone.
Doing a thing.
แชมเบอร์เหรอเมื่อกี้
เป็นเบอร์อีกตัว
ใช่ว่าสแกนบีอะ
ลงมาจาก B สแกน
ยังอยู่เสียงยังอยู่เอาโอเคตัวนึงอยู่นี่
เข้าจากบีด้วย
นั่นล่องกระลัด
อืม
ได้บอก
เข้าบีเอ้า
One enemy remaining.
Three gone.
นี่ดาทำไม
จุดปะเนี่ย
บ้า
เก็บพี่แล้วมันช็อกแบบติดอยู่กูกูกู
Last player standing.
กูโยนอุ้ยไหวแล้วเราให้ตลอด
I'll handle this. Revealing area.
Gonna fall back.
I am the hunter!
มีเรน่าโซว่าเรน่าเซว่าเฮ้ย
One enemy remaining.
Back site
ติดสมองนะรอบแบบ
Revealing area.
ซ้ายตัว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงไอ้ต้าเหรอวะ
โอ้
เป็นเบอร์เก้าสิบสาม
ไม่ใช่
Enemy down.
Last player standing. Spike down. C.
อ่า
เอ้ามึงอยากอยู่แคนธนาชนไหม
แคนธนาชนตึงมากขึ้นมาละโอ้ยแค่หัววะ
ไอ้แค่ตึงกว่าหน้าก็แคนกูนี่แหละ
สองตัวอยู่ซ้าย
โอ้ว่าบ่ได้อีก
You want to play? Let's play.
เฮ้ยเอาด้วย
กองยิงพี่ถึงกองยิงพี่ครับเตอร์ไป
Last player standing. Spike down. C.
ถ้าไปดอกข้างในไหมคุยชิบหายแล้ว
Deploying drone. Enemy tag.
ไม่ทะลุไม่ทะลุ
ล็อกขาดซะด้วย
One enemy remaining.
Take flight.
back site ลืมเลย เล่นดีๆนะ back site ลืมเลยเฮ้ย
ไป
เดี๋ยวได้เข้าเข้าบนนี้หนึ่ง
จะตายข้างบนตัวข้างบนตายกูโดนใบใบจากทีที ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Shock dart.
One enemy remaining.
โอดินซิตี้
Attackers win.
โอดิน O D I N
เอ้า
วันนี้ชนะสองตาเลยเพื่อนขึ้นแรงด้วยวันนี้
กูเนี่ย มึงดูเนี่ยกูขาดสามแต้มเนี่ยกูขึ้นอิม